แก้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีใช้กันแทบทุกบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะที่ใช้ใส่อาหาร หรือเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับ แต่ทราบหรือไม่ครับว่าแก้วทำมาจากอะไรครับ
แก้วเป็นวัสดุที่ได้จากซิลิก้าซึ่งมีอยู่ในทรายเนื้อละเอียดนะครับ ผสมกับสารเคมีชนิดอื่น อย่างตัวช่วยหลอมละลาย หรือสารให้สีนำเข้าเครื่องบดและหลอมที่อุณหภูมิ 1,500 ถึง 1,600 องศาเซลเซียสครับ จนส่วนผสมต่างๆ หลอมละลายเป็นแก้วเหลว จึงนำมาขึ้นรูปเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นะครับ แก้วเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ มีความแข็งแรง ใส สะอาด ปลอดภัย และมีความเป็นกลางครับ จึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำภาชนะบรรจุอาหาร ทั้งขวดน้ำอัดลม ถ้วยชาม เนื่องจากว่าไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับอาหารครับทำให้ไม่มีสารปนเปื้อน นอกจากนี้แล้วยังนิยมใช้ผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ กระจก และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ
นอกจากบรรจุภัณฑ์จากแก้วจะมีความปลอดภัยแล้วยังมีความสวยงามนะครับ ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยลดปริมาณขยะและลดการใช้ทรัพยากรได้เยอะเลยล่ะครับ